สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด Thscore นะครับ วันนี้ก็วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ฟุตบอลลงทำการแข่งขันกันก็พอสมควรนะครับ มีให้เลือกพอสมควรนะครับในหลายๆลีกนะครับ ใครที่ต้องการหาแหล่งรวบรวมข้อมูลฟุตบอลดีๆนะครับ รวมไปถึงทัศนฟุตบอลมากมายหลากหลายคู่นะครับ ก็เก็บรวบรวมเอาไว้หมดแล้วนะครับที่ Thscore นะครับ เว็บไซต์ที่รวบรวมทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลเอาไว้แล้วนะครับ ต้องไม่พลาดเลยนะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมกันได้เลยนะครับ ที่ Thscore นะครับ สายเชียร์บอล ไม่ควรพลาดนะครับ อ่ะ หนึ่งคู่ของผมวันนี้นะครับ ที่จะนำมา แนะนำกันผมจะไปที่ฟุตบอลฟินแลนด์นะครับ ในวันนี้มีอยู่ สาม คู่เตะ อ่า สี่ทุ่มครึ่งนะครับ สี่ทุ่มครึ่งเดี๋ยว นะ เราก็ไปที่ สี่ทุ่มครึ่งนี่นะครับ ผมจะไปที่เกมระหว่าง ฮาก้าครับ เจอกับ เค ที พี นะครับผม คู่นี้เนี่ยเพิ่งจะเตะกันมานะครับ นัดนี้จะเป็นนัดที่สามของลีก ฟินแลนด์นะครับผม อ่ะ เรามาดูในเรื่องของราคากันก่อนเลยแล้วกัน นะครับ เรื่องของราคาครับ ราคาเนี่ยครับ นี่นะ ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ที่ ฮาก้านะครับ เหนือกว่าครึ่งควบลูกนะครับ อ่า เหนือกว่าครึ่งควบลูก ก็ถือว่า เรทราคานะครับ ตอนแรกเนี่ยเขาตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับ ตั้งไว้ที่หนึ่งลูก แต่ว่ามัน ก็เป็นแบบ เนี่ยครับ น้ำมันล้นไปไกลครับ มันก็เชียร์ได้สองราคาครับ เชียร์ได้สองราคา ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งลูกหรือว่าลูกควบ อ่า ครึ่งควบลูก ขออภัย ครึ่งควบลูกนะครับผม อ่ะ เป็นว่าราคากลางตอนนี้อยู่ที่ครึ่งควบลูกแล้วกันนะครับ สำหรับเกมฟุตบอลฟินแลนด์ครับ ก็ตามที่บอกไปครับ เพิ่งเตะไปสองเกมนะครับ ฮาก้าเนี่ยแพ้มาสองเกมเลยนะครับ ส่วน เค ที พี เนี่ยเสมอหนึ่งนะครับ แล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกม อันดับนี่ อันดับสิบกับอันดับสิบเอ็ดมาเจอกันนะครับ ช่วงนี้ อ่า คู่นี้ผลการเจอกันช่วงหลังนะครับ นี่นะ ช่วงหลังเนี่ยถ้าเป็นบ้านของฮาก้านะครับ นี่นัดที่แล้ว ห้าศูนย์ นะครับ ก่อนหน้านั้น หกสาม ก่อนหน้านั้น สามศูนย์ เอ่อ ในบ้านนี่ส่วนใหญ่จะชนะได้นะสำหรับฮาก้า ก็เพิ่งจะขึ้นมาอยู่ในลีกสูงสุดนะครับ นะ เนี่ย เจอกันช่วงหลังเนี่ย ก่อนหน้านี้มันจะเป็นในลีกรองนะครับ ฮาก้าดีกว่านะครับ อืม นะ เรทก็อยู่ที่ครึ่งครบลูกผมว่า รวมๆแล้วฮาก้ายังถือว่าค่อนข้างที่จะน่าเชียร์พอสมควรนะ ในเกมนัดนี้นะครับ เพราะว่าโดย เค ที พี เองเนี่ยนะครับ เกมเยือนนะครับ Head to Head ก็เป็นรองนะครับ แล้วก็ นัดเยือนของพวกเขาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอืม เค ที พี คอตก้านะครับ ผมดูแล้วน่าจะเป็นรองครับ หนึ่งเม็ดน่าจะมีนะครับให้ลุ้นเม็ดสองเม็ดสามนะครับสำหรับ ฮาก้านะครับผมอ่ะนี่คือคู่ที่ผมเลือกมานะครับส่วนเราจะไปดู ทีเด็ด ที Thscore กันหน่อยนะครับของบรรดา นักวิเคราะห์นะครับ นะซึ่งมีหลากหลายท่านเลยนะครับที่ ให้ไว้นะครับในแต่ละวันนะครับเราก็มาดูได้นะนี่ครับ มีหลากหลายท่านมากๆครับผมอ่ะผมจะเลือกไปที่คู่ที่เราต้องการจะหาบทวิเคราะห์แล้วกันนะครับ อ่ะผมไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วกันนะครับวันนี้มีเกมระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับอ่านี่นะ เราก็จิ้มเข้ามาได้เลยครับตรงนี้ พอเราเข้ามาหน้านี้ครับเราไปดูที่โหมดทีเด็ดได้เลยครับก็จะมี บรรดาเซียนนะครับรวมถึงนักวิเคราะห์ต่างๆที่ให้ไว้นะครับ ถ้าให้ขึ้นแบบนี้เนี่ยเราต้องกด Subscribe ก่อนถึงจะดูได้นะนะครับแต่ถ้ามีเพจแบบนี้เราก็ต้องจ่ายเพจเพื่อเปิดดูบทวิเคราะห์นะครับแต่ว่าก็ยังมีหลากหลายท่านนะครับที่ เขาเปิดไว้เนี่ยนะครับแบบฟรีๆเลยนะครับผม อืมอ่ะเดี๋ยวผมมาดูกันหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมไปดูที่คุณทีเด็ดน้องกัปตันหน่อยไหมอ่า ท่านนี้เรากดติดตามครับแล้วก็เข้ามาดูได้เลยครับ อืมท่านนี้เนี่ยก็สถิติครับชนะเจ็ดจากสิบเอ็ดนะครับแล้วก็มีผู้ติดตามถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกท่านแล้วนะครับได้รับการกดไลค์เยอะมาก แปดพัน กว่าไลค์นะครับ อ่ะมาดูหน่อยครับ บทวิเคราะห์ของพรีเมียร์ลีกเกมค่ำคืนวันนี้ครับ ทัศนะของเซียนบอกว่าซิตี้ฟอร์มระยะหลังอย่างดีเยี่ยมนะครับแม้เพิ่งจะพ่ายในเกมล่าสุดนะครับทำให้กำชัยเหลือแค่สองจากสี่นัดหลังสุดและเป็นความปราชัยสองจากสี่นัดที่ผ่านมานะครับแต่เกมรับลุกยังสอดประสานลงล็อก และมีประสิทธิภาพส่วนเกมเยือนก็ทำได้ดีมากนะครับทำให้แมตช์นี้เรือใบสีฟ้ายังเล่นหวัง ผลได้เสมอ และต้องการเรียกความมั่นใจกลับมา บุก เชือดเอาชนะสาริกงสาริกาดงได้เออสกอร์ที่คาดแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามหนึ่ง บุกชนะสามประตูต่อหนึ่งเชียร์แฮนดิแคปไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ลูกครึ่งควบสองนะครับลูกครึ่งควบสองนะ อ่านี่คือทัศนะนะครับของ ทีเด็ดน้องกัปตันนะครับผมนะใครสนใจชื่นชอบก็เข้ามาติดตามกันได้นะครับนะ เลือกที่คู่ได้เลยนะครับเลือกที่คู่ว่าคุณอยากได้คู่ไหนครับมีทั้งแบบ อ่าถ้าเขามั่นใจมากเขาอาจจะปิดเพจไว้นะครับนะ เราอยากดูก็ต้องเสียจ่ายไปนะครับ หรือว่าบางท่านก็จะแสดงทัศนะแบบฟรีๆนะครับ ก็สามารถเข้ามาหาข้อมูลรายละเอียดได้นะครับ นะส่วนใหญ่ก็จะให้เชียร์ไปที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้กันหมดเลยนะครับอ่านะครับ มีบางท่านนี่ อาจจะให้ลองบ้างนะครับ แต่เสียงส่วนใหญ่จาก เซียนนะครับ นักวิเคราะห์ทั้งหลาย คืนนี้ยังอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม โอเคนะครับ ใครสนใจนะฮะที่จะเข้ามายังเว็บไซต์ Thscore นะครับ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับนะสามารถสแกน คิว อาร์ Code ด้านขวาล่างได้เลยนะครับ เข้ามา ก็ถือว่ารายละเอียดเยอะนะครับนะ ค่อยๆดูศึกษากันไปเรื่อยๆนะครับผมรายละเอียดเนี่ยครบถ้วนนะครับ สิ่งที่อยากหาเนี่ยมีอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะสำหรับสาย ข้อมูลนะครับ เพื่อนำไปวิเคราะห์กันต่อนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเว็บไซต์ Thscore นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ